กัจจีสปอร์ตเทรด
โอ้พระเจ้า
ฮัลโหลติม
อ้อ
ก็ช่วยกันแพ็คกระเป๋าแต่ทำไงได้ล่ะ
ทำไงได้ล่ะ
ก็งานมันกระทันหันติมก็เลยต้องเลือกงานก่อน
ใช่ไหมล่ะเมื่อคืนแพ็คแพ็คกระเป๋าอยู่แต่
ยิ่งเดี๋ยวนี้ตำแหน่งสูงขึ้นแล้วด้วย
ทำไงได้ล่ะก็อิด
เออเห็นบอกว่าจะรีบเคลียร์นะคะ แต่ว่าดูเวลาแล้วคงไม่ทันแล้วล่ะ ว่าแต่ดิวมีอะไรหรือเปล่า
นี่นะก็เป็นวิธีที่กระสือทาน ปกติผมนึกว่าใช้ปากทานนะเนี่ย มึงใช้อะไรทานวะนะ น่าช่วยมีวิธี พระไวซะด้วย ว้าว มึง สู้กูทำไมกระสือ บ้า ตัวก็มีอยู่แค่ไส้ยังเกี้ยซ่ากูอีกเหรอ โอ้เยี่ยมเลย อ่า เอาหัวลงไปจุ่มน้ำสินะดีม มึงคงไม่อยากให้ขี้ติดหัวมึงใช่ไหมเนี่ยเอาหัวลงเอาหัวลงไปอ๋อเยี่ยมเลยโอเคฝนตกพอดีเลย อ่า very good ว้าว โอ้ shit อ้าว โอ้ใช้สแตน เชี่ย อ๋อ นั่นมีมารยาทมากขอบคุณ <laughs> ขอบคุณครับ คนที่นี่มารยาทดีจริงๆเลยฮะ บ้านผีโหดบ้านของใครวะน่ากลัวชิบหายมึงตายผมโคตรชอบเลยการ์ตูนแบบนี้มันเป็นการ์ตูนที่อ่านแล้วสนุกมากสมัยก่อนยี่สิบบาทอ่านโคตรเพลินที่บ้านแม่งมีเพียบแมงสาบแดกกันหมดแล้วแล้วใครปิดประตูกูเมื่อกี้เนี่ยอ้าวเฮ้ยเก็บกลับมาด้วยเหรอจะเอาไปอ่านที่บ้านนะสิท่า อะไรอะ กระติบข้าวเหนียว ไม่เป็นไรผมไม่หิวผมกินไอ้นั่นมาละไอ้ข้าวต้มมัดมาละขออนุญาต ว้าวตกใจอะไรกันเข้ามาได้ยังไงกันเนี่ย โอ้ โดนไปหนึ่งหน่วย
ตายยังวะ
เฮียผู้ใช้สแตนจริงๆด้วย แม่งตายเป็นผง ว้าว ภาษาอังกฤษอ่านยากเหลือเกินเอ่อ เฮ้ยลุง ถ้าไปว่าอะไรผมขออนุญาต มันเดินไม่ได้ ลุง ลุง ไอ้เฮียลุง เย็บหน่อยจะเดิน เอ้า อ๋อขอบใจมากองค์ อีนี่ เก่งจิมเข้ามาอีกรอบ
<laughs> เก่งจริงเข้ามาอีกรอบ
เออ ไปไม่ได้เออ อ๋อ อ่า ปลอดภัย รอดกลับไปได้ปะ เฮ้ยรอดกลับไปได้ด้วยฮะ ว้าว <laughs> มีซาวตอนเปลี่ยนแบบด้วย ชอบจังบวกหนึ่ง เฮ้ ซาวเปลี่ยนแมปมา ตรงเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูวนอยู่อย่างนี้ทั้งชาติแน่ๆไอ้สัตว์เอ้ย มาแล้ว สาธุหรอกครับผมขอให้เจนมัน นมใหญ่ขึ้นด้วยเถอะขอให้ อ่าหำผมมันหนักจนกางเกงในเอาไม่อยู่สายใส่กางเกงในก็แล้วแต่ต้องหย่อนยานสาวเห็นเป็นต้องกรี๊ดผมจะเอาศพของไอ้แทนเพื่อนผมมาสังเวยนะครับแล้วก็น้ำอมฤต ของพี่ชายของผมซึ่งได้กล่าวว่าเป็นน้ำกะทิคั้นสด มาถวายให้ สักทีละโว้ย
โอเค มาเอาเอาละ ต้องทำไงวะเนี่ย
ขอไงขอให้
ไหนดูดิ
ขอให้เมียมึง
อืม
นมใหญ่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอย่างนี้ป่าวะ
ใช่
<coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหน้าที่นี้ช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถอะ ข้าพเจ้าจะถวาย
ไอ้แทน
โหอะไรดีวะ
ไอ้แทน
โหย
ไอ้แทนเพื่อนของเราไง อ้าว โดนผีบังตาเว้ย ไอ้แทน พี่กิฟเหรอ ใครวะเนี่ย Nice Whiskey อืม โอ้สี่สิบดีกรีซะด้วยตัวจี๊ดเลยเนี่ย This brand cannot be found nowadays ได้ดิ อ๋อ หรือเปล่าวะ มันเป็นยี่ห้อนี้ปะ เดี๋ยวนี้มันมันมันไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อ โรงงานนรกเหรอฮะ เป็นยี่ห้ออื่นนะ แม่เขา <laughs> แม่เขา แม่เขาแต่เราก็ชอบอะแม่เขาสวยทำไงได้เนาะ ไปละ ขออนุญาต อีเชี่ย ผีเก็บ stack ไอสัตว์ ว้าว มึงวาร์ปมันเก่งมาก เอาไปนี่ชกหน้ามึงทีนึงอีเวน ไอ้แดกกูง่ายๆหรอก โอ้ย มึงด่ากูเหรอฮะมึงชี้หน้าหาว่ากูอะไรกูเป็นกระเทยเหรอกูไม่ใช่กระเทย มึงสิกระเทยมึงชี้หน้าคนอื่นเลยนี่ไง อ่ะฮะ
เออ
อ๋อ กระเทยมึงสิกระเทย กูจะแทง
เอ้ยจะพูด
ราเตติดบั๊กเหรอลูก ราเตติดบั๊กเหรอจ๊ะ แกทำอะไรฉันไม่ได้ ต้องกลับไปที่ที่ของ มึงกล้าเหรอมึงกล้ากับคนที่เลื่อยได้ไวขนาดนั้นใช่เหรอราตรีกูให้มึงคิดอีกทีนะถ้ากูเปลี่ยนจากกูเลื่อยโซ่เลื่อยคอมึงแล้วก็ กลับไปดีกว่าราตรีอย่าหาว่าพี่ไม่เตือน อยากลองบ้างอะดิอยากลองบ้างดิเอาลองดิลองดิ มาเถอะไม่ได้หรอกคนที่จะเลื่อยได้ไวขนาดนี้นะต้องมี skill พระเอกก่อนนะราตรีดูนี่ดูพี่ อะไรกันวะราตรีไปไอ้บ้าไอ้เกอ มึงสิกระเทย
มันเป็นมิตร
เดี๋ยวกูมันจะโง่
ซอยเก่งขนาดนี้ราตรีมึงยอมมันเถอะ
ไม่โง่หรอวะเนี่ย ฮืออู เร ไม่เฮ้ย นี่ร่างออกมาได้ด้วยเหรอเนี่ยราตีเธอทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะมันผิดกฎนะ ฮะเฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมเก่งอ่ะไอ้ ไอ้ไอ้ ไป นี่กูแดกโชว์แล้วกูเข้าโชว์ด้วย ไม่ โอเคก็ได้ ก็ได้ก็ได้ไปหาที่ใหม่ก็ได้ อ้าวเหี้ยออกไป
ที่กระเทย
จะแตกไอ้เหี้ยโบตันโบตันโบตันที่มีอยู่ ไปไหนหมด